ผู้ใดหาตึกไว้เฮ็ดธุรกิจ ออฟฟิศ สำนักงานราคาดีดี แม่นุ่นนำเสนอตึกนี้จ้า ติดถนนเหล่านาดี มีตั้งบักแปดเลน ตึกสามชั้นพื้นที่ ยี่สิบสามจุดสอง ตารางวา ชั้นสามมีฮอดสองห้องนอน ห้องน้ำมีทั้งเทิงกับทั้งล่างรวมเป็นสองห้อง จอดรถหน้าบ้านก็ได้บ่มีผู้ใดจับ เฮ้ย เหมาะกับเปิดธุรกิจออฟฟิศ คลินิก ทันตกรรม สำนักงานร้านค้าต่างๆ พิกัดหน้าหมู่บ้านชลพฤกษ์วิลล่า เดินทางสะดวกน้ำบ่ท่วมแน่นอน บ่ว่าสิไปไส ตลาดต้นตาล ตลาดอู้ฟู่ โรงงานแหอวน ศูนย์ประชุมไคซ์ ได้เบิดซุหม้อง คันซุมเจ้าจองมื้อนี้ลดทันที จากสี่ล้านสองเหลือสามล้านเก้า คันเจ้าบ่เอา ผู้อื่นก็มาเอาก่อน <laughs> ติดต่อแม่นุ่นกับพี่ฝนเด้อจ้า